ตัวไหนครับ
น้ำตาเดือดแก่สวัสดีครับผมน้ำตาเดือดแก่ชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหลังต่อยเสร็จก็ซ้อมมา
ซ้อมปกติเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ เกียร์ชัยครับ
ก็อยู่ที่กำแพงเพชรที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
มีพี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
22ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูง177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อย61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอครับ
เทพมังกรครับ
เทพมังกรเคยไม่เคยต่อยกันด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอเทพมังกรแล้วมวยเข่าเหมือนกันอีก
ครับ ครับ
เรามีอาวุธอื่นเสริมไหม
มีครับ
แล้วนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับลุงเรืองเล็กครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็โอเค
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
126ครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ น่าจะได้วิ่งหน่อย
ก็มายืดเส้นยืดสายสักนิดเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็100
สมบูรณ์แรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ 2-3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลัก
หลายนาน
ร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆน้องชาวกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ